ณวัฒน์ให้ออกซิเจน 24 ชั่วโมง กำลังต่อสู้เชื้อเดลต้ารุนแรง หมอสั่งห้ามขยับตัว สวัสดีค่ะ หญิงวันบันเทิงวันนี้นะคะ มาอัปเดตอาการของคุณณวัฒน์นะคะ ยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU และให้ออกซิเจนความดันสูงตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับพิธีกรคนดังณวัฒน์ อิสระไกรศีลที่ติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนะคะ โดยล่าสุดค่ะในเพจของณวัฒน์ อิสระไกรศีลก็ได้เขียนอัปเดตอาการตอนนี้ให้ทราบกันนะคะ โดยในข้อความนะคะก็มีข้อความว่าให้ออกซิเจนความดันสูง 24 ชั่วโมง เข้าสู่วันที่ 8 ห้ามขยับจากเตียง เชื้อเป็นเดลต้าที่แรงมาก ใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ ฉีดวันละ 2 ชั่วโมงทางเส้น ต่อเนื่องทุกวัน ในกรณีผู้ป่วยหนัก ICU และควบคู่กับการฉีดยาหน้าท้อง ให้เลือดไหลเวียน เพราะร่างกายต้องนิ่ง และอีกหลายวิธีทางการแพทย์ ยังอยู่ระหว่างทางการต่อสู้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขออภัยที่ไม่ได้ติดต่อใคร ได้แต่มองเพดานทุกวัน ด้วยรักและเคารพมิตรภาพที่ดีของทุกคน ขอบคุณจากหัวใจครับ ณวัฒน์ หลังจากที่โพสต์ไปนะคะ คนที่ติดตามคุณณวัฒน์อยู่ค่ะ ก็ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณณวัฒน์เป็นจำนวนมากนะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอให้คุณณวัฒน์หายป่วยเร็วๆค่ะ